สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้เรามา จกยางนะคะ เพราะว่าฝนตกเนาะไม่ได้ เวลากรีดสักทีค่ะ ก็เลยมาจกยางกันนี่นะคะสี่แถวได้นะคะล้อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณพ่อเอาใส่ นี่นะคะ อันนี้มันแตกแล้วบอกคุณพี่ ยังเนาะ โอ้ที่เราซื้อมาใหม่ตอนนั้นแหละเนาะ อันแบบนี้5-6 อัน เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
สีเขียวหรือว่าเหรอ
ไม่สีนี้หลายนะสีดำ สีเขียวเราเอามาใส่ของ ใส่ข้าว แต่จะมีอยู่สีเขียว2 อันที่เราใส่แต่ก่อนก็ ลองดูนะคะนู่นน้ำก็ท่วมสวนยาง โอ้น้ำนะคะเลื่อมอยู่ น้ำท่วมฝนตกแรง นี่ตอนนี้เราก็ จกมาได้สี่แถวแล้วนะคะ
สองสี่
สี่แถว มาจกกันสี่คนนะคะลูกสองคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะคะว่าพ่อจะยัดเนาะ เอาใส่ถังค่ะใส่ถังแล้วเราสามารถเอาไป ขึ้นรถไปขายที่ไหนก็ได้หมดนะคะแต่ถ้า เราเอาใส่กระสอบเนี่ยก็มันก็จะเปื้อนรถของเรามันจะเสียหาย เอามาสี่ถังนะคะไม่รู้จะได้เท่าไหร่ ต้องแบ่งครึ่งนะ มันยกไม่ได้นะ โอ้มันติดกันเร็วแถวเนาะ ก็เอาใส่ล้อนี่นะคะ FC นะคะ ก้อนอันนี้ขายก้อนถ้วย ต้นเล็กต้นใหญ่ผสมกัน โอ้ โอ้ติดกันหมดแล้ว มีติดกันค่ะ FC นะคะนี่ ปกติต้องใส่ถุงมือนะคะ แต่คุณแม่เอาแบบ ฉับพลันยังไม่มีความพร้อม ก็ไม่ได้ใส่ถุงมือละเอามือเปล่าๆนี่แหละ เป็นนะเป็นตอนเป็นตอนอยู่เลย เราเอามาเรียงให้เป็นระเบียบจริงๆอยากเอาแบบไหนก็ได้ แต่มันก็ไม่แน่น นั้นไม่กลาย50 โลบอก40-60เนาะ กลัวมันหนักเกินแล้วมันจะเอาออกนะ นี่ค่ะหนึ่งถังแล้ว เดี๋ยวก็ใส่อีกนะคะ ส่วนทางโน้นน้ำท่วมนะคะนี่ น้ำท่วมสวนยาง นู่นค่ะ โอ้ย แล้วอีกสี่ร่องนะคะ สี่แถวยังไม่ทันได้เอามา บรรยากาศวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนั่นแหละค่ะนะคะ ตกตลอดเลยทั้งวัน ก็หยุดนิดเดียวนะคะ หนูหวาย หนูหวายก็มาด้วยนะคะ นู่น มันไม่ได้กรีดก็เลยเอาไปขายก่อนนะคะ เพราะว่าฝนตก หวายเอ้ย หวาย ทำไมนอนตรงนั้นลูก ตากแดดแท้ เข้ามาแม่ มาด้วยทุกครั้งเลยนะคะ หนูหวายก็ถ้าคุณแม่มากรีดยางนะคะ หรือว่ามาแถวนาแถวนี้นะ เขาก็จะตามมาถูกนะคะ มาบ่อยด้วย ขนาดรถยนต์เขายังจำได้ ถ้าเรามาจากจำปาดงก็วิ่งนะคะ วิ่งลัดเลย หนูหวายเป็นหมาที่เชื่องนะคะ รู้จักเจ้าของ หมาที่น่ารักมาก อายุเยอะแล้วนะคะนี่ ฟันก็ยังเกือบจะไปหมดแล้วฟันเขาน่ะ หลับแล้วค่ะนะ เอ้ย นอนหลับก็เง่น ดูเขาทำ นี่นะคะ มืดมาแล้วค่ะ เราก็จะรีบนะคะ จกยางเรียบร้อยนะคะ แล้วก็รีบกลับบ้านนะคะ ทำงานที่บ้านไร่ภูหลวงต่อนะคะ นี่นะคะ ต้องขอขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์แลกเปลี่ยนความคิดซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจนะคะ ช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ งั้นคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ